สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยนะครับ ขอลงไป ว้าไม่ได้ ลงออกไปเลย โทษทีปิดไมค์ไว้ แง แง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับมากเลยนะครับ กลับไปเลย ไม่หรอก มันในนั้นหน้าตามมันไปแล้วได้หลุด ไม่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  นั่นไง ดวงนั้น นั่นไง สุดท้ายก็คือจะได้โมเหมือนกันว่าถ้าชนะ เหลือคนสุดท้าย ไม่ไม่ไม่ นิดเดียวเลย ดึงดึงดึง ไม่ อุ๊ยเกือบตาย เดชะบุญ เดชะบุญมงจงมา โอ้ นอนหลับแล้ววันนี้ โอ้ นอนหลับแล้ววันนี้ ได้หนึ่งโมงฮ่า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  นั่นไง เศร้าเลย นะครับเรา ได้มงแล้วโอ้ย สุดยอด เออ นอนหลับไปแล้ว <laughs> ยังได้สองโมงดีใจ ตรงนี้ performance ดีมาก